ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลูกเขยยวนครับผมนี่วันนี้วันที่ 6 พฤศจิกายน 2566 มาหาเห็ดโคนใน ไร่กันอีกแล้ว นี่ เขาว่า มันต้องมี นี่ครับไม่ใช่มี เห็ดนะ มีผึ้งหลวงครับผม <coughs> หัวน้ำอูมจัดเลยครับ หัวน้ำอูมมากครับรังนี้ ดูทรงเนี้ย หัวน้ำอูมออกสองฝั่งเห็นได้ชัดเลยครับ ได้มาสัก 3-4 ขวดคัน3 ขวดน่าจะได้แน่ๆ ไปหาเห็ดกันต่อครับผม ไม่ทันเขาแล้วพวกกันจิ้มหมดแล้ว นี่ครับ โคกเก่า จิ้มมาชุดที่แล้ว ชุดที่แล้วก็ประมาณ 4-5 วัน ไม่ใช่อาทิตย์ที่แล้วผมประมาณนั้น มีปิ่นขึ้นมาอีกแล้ว ไม่รู้เห็ดนำหรือเปล่า นี่ตรงนี้อีกดอกนึง แล้วก็นี่มีรอยกระแตกิน น่าจะยังไม่พอ นะครับเผื่อมีดไปจิ้มครับผมนี่ เห็นดินมันแตกครับนี่ มาหน่อยเดียว นี่ ดินแตกอยู่นี่ โอ้ยเราเผื่อมีดไปสะกิดกัน สะกิดกระดุนมาเลยนี่มาหน่อยเดียวครับ นี่ อันนี้ต้องเอาไว้นะ จิ้มไม่ได้ นี่หัวเห็ด จะเคลียร์มากบแล้วนะโอ้โหนี่ก็หัวเห็ด ดินแตกก็น่าใช่ นี่ จริงๆ ติดไว้ ดินแตกนี่ ทั้งนั้นเลย ดินแตกนี่น่าใช่ รอย เห็ดจิ้มขึ้นมา ติดหัวเห็ดขึ้นมาแล้ว น่าจะใช่ หอม กบไว้ก่อนกบไว้ก่อน กบไว้ก่อนครับ รอมันโผล่ รอมันโผล่น่าจะเยอะอยู่พวกนี้ ไป นี่ครับเห็ดจน <laughs> หลังแอ่นแล้วครับโอ้ เมื่อคืนนี้น่าสวยอยู่อันนู้นจนจะเน่าแล้วครับนู่น โอ้เมื่อคืนนี้ผมเดินมาไม่ถึงครับเมื่อคืนผมเดินมาชะโงกดูโคนนู้น เนี่ยโคนนะแต่ยืนฝั่งนู้น แต่เห็ดมันขึ้นอยู่ฝั่งนี้โอ้โห พ่อก็อุตส่าห์บอกให้ดูให้ดูให้ดูให้เฝ้าดีๆ โอ้โดนพ่อบ่นอีกมั้งนี่เห็ดเน่านี่ <laughs> นี่ดูดอกเห็ดโอ้ย ยังพอกินได้ครับผมบางดอกนะ โอ้โห โอ้โหนอนเชียว โอ้เสียดายเห็ดว่ะ ไม่ใช่น้อยๆครับหมู่นี้ ทางเข้าไปดู โอ้ หมดบนแน่เห็ดเน่าเนี่ย นี่ครับ ขึ้นอยู่ไหนนู่น โอ้โห อ้าวเดี๋ยวเก็บเห็ดก่อน ไม่ทอดเอาเลย เมื่อวานนี้เข้า ไม่ถึงชะล่าใจไปหน่อย เห็ดเน่าเลย โอ้เสียดายเห็ด พ่ออุตส่าห์บอกให้เฝ้าให้เฝ้า พ่อไม่อยู่ครับพ่อกลับมาพรุ่งนี้ครับผม เห็ดหนอนขึ้นหมดเลย เห็ดมันโดนฝน เนี่ยอยู่ในดินยังหัวหลุดเลย เสียดายเห็ดเลยวะ ไม่เป็นไร ขี้ใครขี้มันขี้เราจะได้กินแบบนี้ โทษใครไม่ได้ผมโทษตัวเองเดินไม่ถึงโคกเอง ไม่ เนี่ยอีกแค่ประมาณ 4-5 ก้าวนะครับขี้เกียจเดินชะโงกดูอยู่ฝั่งต้นสแกก่อนครับเมื่อคืน ถ้าเมื่อคืนนี้กำลังตึงๆอยู่น่าจะยังไม่ขนาดนี้ ยังพอได้กินมั่งอันนี้มัน โอ้โหดอกนี้แม่ง โอ้โห ดอกยังใหญ่ พอได้กินมั่งเมื่อคืนเนี่ยตึงๆอันนี้แม่ง ม้วยเลย เดี๋ยวดูเลือกดอกไป กินดูครับเลือกดอกที่มันแข็งๆ นอนเยอะแยะเลย อันนี้เน่าเลย ไม่ โดนบ่นแน่ <laughs> ปล่อยเห็ดเน่า โอ้ย เห็ดแดงเลย เอาไป เลือกดอกที่มันพอสภาพสวยๆไป ต้มได้อยู่ครับ หงุดหงิดเลยหงุดหงิดตัวเอง แต่เห็ดมันก็ มันโดนฝนแหละ เพราะมันโผล่มามันก็เน่าเนี่ย มวยก็ทิ้งไปมั้ง โอ้โหหนอนขนาดนี้ ทิ้งไปให้หมดนะมั้ง ดอกนี้บอกแข็งอยู่ ดอกนี้ ถ้ามันเล่นไป2 โลนู่นน่ะเนี่ย บานเต็มที่เนี่ย โอ้โหนู่นอันนู้นยังดอกสวยแต่มันก็แอน โอ้เยอะนะไม่ใช่ไม่เยอะ หมูใหญ่จัดเลย มันไม่ขึ้นนานแล้วล่ะครับพวกเนี้ย ดู เละหมด เมื่อคืนทำไมไม่เห็น เมื่อคืนเห็นมันก็ยังพอได้กินมั่งครับนี่ เนี่ยเมื่อคืนดิชะโงกอยู่ฝั่งต้นเนี้ย เนี่ยต้นตะแก่ต้นเนี้ยชะโงกอยู่ฝั่งส่องมาไม่เห็น ทีหลังก็ เข้าให้ชนโคกเลยครับ อย่ามามักง่าย <laughs> ดอก เนี่ยเมื่อคืนมันก็จะแข็งตึงเป๊ะเลยเนี่ยครับพวกเนี้ย นอนลงนะ เซ็งเลย ไปเดี๋ยวไล่เก็บเห็ดเลือกเห็ดไปเอาเฉพาะก้านไปก็พอมั้ง ไปครับ นี่ครับโอ้โหนี่ก็ โลครึ่ง โล7ครับประมาณนั้นนะ โอ้โหเนี่ยทิ้งไม่ต้องเยอะเนี่ยเน่า โอ้ท่านนึกสภาพเนี่ยเละเน่าเกลียทิ้งไม่ต้องเยอะ นึกสภาพตอน ดอกสวยๆครับเข้าก่อนเร็วนี้สักวันนึงโอ้โห โทษใครไม่ได้เลยโดนพ่อรู้พ่อบ่นแน่ครับ <laughs> พ่อพยายามพูดเจนให้เข้ามาดูโคกนี้ เขาห่วงโคกเขาเข้าไปนู่นหนองบัวลำพูเขาบอกไปธุระ กลับวันพรุ่งนี้ พอได้ครับพอได้ต้มเค็มอยู่ไป นี่ครับสรุปผลงานเห็ดเน่า <laughs> ครับไม่เชิงนี่ครับยังกินได้อยู่ยังต้มเค็มได้อยู่ครับ โอเคครับถ้าชอบลืมกดไลค์กด Subscribe ครับไม่แน่อาจจะไปตีผึ้งเลยเดี๋ยวรอดูก่อนครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ